โอเค test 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 อิมเดินมาเอามือถือนะคะ เล่นแต่เช้าเรียนนะไม่ใช่เล่น เล่นแต่เช้าก็เลยชาร์จแบตไว้ คราวนี้เดินมาเดินมาเพื่อที่จะมาทำอะไรอ่ะ มาเช็ดซุ้มใช่ไหมเช้าแล้วไปปรากฏว่าไปเจอ ความสวยงามของบัว ที่มันขึ้นมาพร้อมกัน2ดอก เดี๋ยวไปดูนะคะ โอเค เป็นไง บัวกระถางเดียวขึ้น2ดอก บัวกระถางเดียวขึ้น2ดอก พร้อมกับผู้แมลงนะคะ1ตัวไม่เกรงกลัวดิฉันเลยนะคะ กำลังฟินอยู่กับการกินน้ำหวานนะคะของเกสรบัวชื่อ I love you อีฉันชื่อ I love you กอนี้ยังว่างอยู่นะคะ ใครสนใจก็ทักมาแต่ถ้าไม่สนใจก็ปล่อยผ่านไปนะ เพราะว่าอะไรคะ อิมก็ไม่ได้ซีเรียสน่ะ คือแบบให้เอาเขาไว้อยู่ตรงนี้ก็ได้ไง แต่ถ้าใครผ่านมาเจอคลิปนะ อยากได้ก็ทักมาเลยค่ะ คือเขาจะมีความเป็นกอที่ขยายออกมา แล้ว อ้าว นี่ไง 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 กออยู่ข้างล่างนี่ไง กอมันอยู่ข้างล่างอยากรู้ไหมว่าเขาทำไมมี2ดอก นี่ เห็นไหมคะ กอเขามีอยู่2กอลักษณะ มันก็จะสังเกตออกอยู่ เห็นไหมคะ มันจะเป็นจุ้มๆอยู่2จุ้มอันนี้คือเขาขยายกอของเขาเองนะ ระยะเวลาก็ประมาณ2เดือนนะคะ คุณจะได้กอนี้ไป2กอเลยค่ะทุกคน เกิดมาเพื่อขายและเกิดมาเพื่อนำเสนอสิ่งดีงามนะคะ ให้กับชีวิตของใครหลายๆคนนะ ให้มีความสุขกับอิมนะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ได้ที่อิมพูดออกไปอ่ะ มันก็จะสอดแทรกเรื่องของความ บ้าบอด้วย แล้วก็เรื่องของความตลกโปกฮาแล้วก็ ไม่ใช่เป็นคนตลกเป็นสายดราม่าด้วยซ้ำนะ แต่ อยากจะนำเสนอความงาม และความดีนะคะ ความงามและความดีและประโยชน์สาระของอีฉันนั่นเองค่ะ I love you นะ อยากได้ทักมาค่ะ อยากได้ทักมา